สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีคนเกิดวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นการดูดวงรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งธันวาคมถึงสิบห้าธันวาคมสองห้าหกห้าค่ะ อาจารย์ขอขอบคุณนะคะ ที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามนะคะ อาจารย์ขอกำลังใจกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นการอ่านไพ่ ในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นแบบทักษะโบราณนะคะ จะวางไพ่แบบทักษะโบราณนะคะ คนวันอังคารนะคะ จะวางตำแหน่งไพ่ตามดวงดาวก่อนนะคะ ตำแหน่งดาวพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู แล้วก็พระเกต อ่ะ โอเค คนวันอังคาร ตำแหน่งท่านอยู่ที่เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามองปักนี้คนวันอังคารท่านจะมีความรู้สึก เออ ทำไมมันเงาเงานะ ชีวิตมันเงาเงาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งยังไงไม่รู้อะไรประมาณนี้ ท่านจะมีความรู้สึก น้อยใจลึกๆ อืม น้อยใจลึกๆนะ ไพ่ตำแหน่งกาลีเนี่ย เป็นไพ่พระสังฆราชด้วย อาจจะน้อยใจหัวหน้าเจ้านาย น้อยใจผู้หลักผู้ใหญ่ นะ แม้กระทั่ง อืม น้อยใจพ่อแม่ก็ยังมีนะ โดยเฉพาะน้องๆเด็กๆเนี่ย อาจจะมองว่าพ่อแม่ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองก็ได้ แต่ถ้าวัยทำงานก็จะเป็นน้อยใจผู้ใหญ่ หลายอย่างทำไมผู้ใหญ่ไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวที่ตัวเองทำและทุ่มเทอะไรประมาณนั้น คนวันอังคารจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจมาก เออ ในปักนี้นะ เออ แต่ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของเงินเรื่องของรายได้ นะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งเดชก็เป็นไพ่ราชาเหรียญนะ เรื่องของเงินเรื่องของรายได้ในปักนี้ของคนวันอังคารเนี่ยปังปังมากเลยนะคะ เรื่องของ รายได้นี่โดยเฉพาะมีไพ่ Major The Sun เข้ามาเป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดในสำรับอยู่แล้วอยู่ในตำแหน่งอายุ ถ้าตำแหน่งอายุเป็น The Sun แปลว่าสุขภาพแข็งแรง แต่อายุก็แปลว่าการดำเนินชีวิตการกระทำด้วย นะคะ พอเป็นไพ่ The Sun เนี่ยถึงแม้ท่านจะเบื่อถึงแม้ท่านจะน้อยใจ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าท่านหยุด หยุดของการเคลื่อนไหวของชีวิตนะ ท่านก็ยังมุ่งมั่น การทำมาหากินการทำงานท่านก็ทำตามปกตินั่นแหละ แค่มีความน้อยใจ บ้างแค่นั้นเองแต่ก็ยังที่จะเอาชนะอยู่นะคะเพราะเป็นไพ่ The Sun อ่า The Sun อยู่ตำแหน่งอายุอยู่ตำแหน่งของการดำเนินชีวิตการกระทำนะและตำแหน่งเดชเป็นไพ่ราชาเหรียญมันก็เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในความมุ่งมั่นและความตั้งใจในส่วนหนึ่งของคนวันอังคารเพราะคนวันอังคารเป็นคนขยันตามดาวอังคารอยู่แล้วการไม่ ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ก่อเกิดความสำเร็จบางท่านอาจจะมีแผนอยากซื้อรถซื้อบ้านนะเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้รถคันใหม่ป้ายแดงก็ได้คนวันอังคารหรือซื้อบ้านคอนโดเนี่ยท่านก็มีเกณฑ์ได้นะคะอ่าเกิดขึ้นได้ด้วยนะเพราะเพราะไพ่ออกมาเด่นมากในตำแหน่งอายุตำแหน่งเดชเนาะอ่าแล้วก็เนี่ยตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวตอบที่ว่าได้จริงๆตำแหน่งสี ไพ่สตาร์ความสุขความสมหวังจักรวาลเติมเต็มพลังงานความสุขการเติมน้ำ คือการเติมความสุขให้กับคนวันอังคารนั่นเองนะท่านก็ยังมีมุมดีๆของคนที่ดีกับท่านก็มี อาจจะมีบางคนที่เขาอาจจะ ไม่เข้าใจท่านแต่คนส่วนใหญ่ก็ยังเข้าใจคนวันอังคาร คนวันอังคารก็ยังเป็นที่รักของคนอีกหลายๆคนเพราะคนวันอังคาร เป็นคนที่เขาเรียกว่าเสียสละเพื่อคนอื่นนะ ทำเพื่อคนอื่นรักเพื่อนมากเนี่ยคนวันอังคารเนี่ยตัวหนึ่งของท่านเลยก็คือเป็นคนที่เสียสละเพื่อคนอื่นรักคนอื่น และอาจจะรักมากกว่าตัวเองอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของคนวันอังคารเหมือนกันนะเออนะคะ โอเคในตำแหน่งสีถือว่าโชคลาภดีนะคะในหมายเลขสิบเจ็ดเนาะอ่าดีมากเลยค่ะไพ่สตาร์ ส่วนน้ำตำแหน่งมูระเนี่ยมันแปลว่าความมั่นคงหรือเงินหรือผลประโยชน์นี่ไงอาจารย์ต้องบอกว่าการเงินดีการเงินเด่นอ่าทรัพย์สมบัติโอ้ มั่งคั่งอ่านะคะในปักนี้มั่งคั่งยังโอเคมากๆนะคะในตำแหน่งมูระในตำแหน่งอุตสาหะก็เหมือนที่บอกแค่เครียดแค่เหนื่อยแค่เบื่อมีบางช่วงอ่าแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเบื่อแล้วแต่แบบหยุดความเคลื่อนไหวของคนวันอังคารได้หรอกนะคะก็อาจจะแค่หยุดมาสำรวจตัวเองว่า เฮ้ยจะทำยังไงให้มันเกิดความแอคทีฟไม่ไม่นิ่งๆแบบนี้ไม่คือคุณจะไม่บล็อกตัวเองถึงขนาดนั้นคนวันอังคารนะคุณแค่อาจจะเหมือนคนเรากลับมาตั้งหลักหรือกลับมาพิจารณาตัวเองอ่ากลับมาไตร่ตรองมาใช้ความคิดว่าเฮ้ยจะแก้ปัญหาที่มีอยู่ยังไงเออผู้ใหญ่เขาไม่เข้าใจตรงประเด็นไหนอ่าท่านก็อาจจะ ไปพูดคุยก็ได้นะไปพูดคุยเพื่อ สะสางปัญหาหรือทำความเข้าใจอ่ะอาจารย์มองประเด็นนั้นนะอ่าเพราะฉะนั้นมันก็คือการแก้ปัญหาได้นั่นเองถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของความไม่เข้าใจกับหัวหน้าเจ้านายอะไรประมาณนี้นะคะท่านก็สามารถที่จะ เคลียร์และจัดการได้นะคะในตำแหน่งมนตรีนะคะเป็นไพ่สามไม้เท้าเนี่ย เอ่อเป็นตำแหน่งของการมองอนาคตก็ได้เนาะ มนตรีเนี่ยเหมือนชาวอังคารอาจจะมองเป้าหมายข้างหน้าว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมแล้วอาจจะคิดว่าเฮ้ยมนตรีก็คือมีใครช่วยเหลือไหม เราจะไปขอความร่วมมือกับใครได้หรือเปล่าเหมือนกังวลอยู่นิดนึงก็ได้นะ เออนะคะเหมือนกังวลแต่ถ้าถามว่า อืม ท่านเนี่ย ควรที่จะ ลงทุนหรือทำอะไรหรือยังเนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้น่าจะบอกว่ายังก่อนเพราะไพ่กอดเงินเนาะมีอะไรน่าจะทำไปก่อนเท่าที่ทำได้ก่อนปักนี้น่าจะยังไม่ได้ให้การลงทุน นะคะน่าจะแบบชะลอไปก่อนก็ได้อะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าถามว่ามีใครจะเข้ามาช่วยเหลือไหมนะคะไพ่สามไม้เท้า ถ้าท่านเข้าไปติดต่อพูดคุยกับคนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือในแง่คำปรึกษาหารือข้อมูลอะไรประประเด็นนี้นะอาจารย์มองว่าคนวันอังคารก็ยังพอหาได้อยู่นะคะก็ยังพอที่จะไปปรึกษาหารือได้ในตำแหน่งมนตรีก็ลองดูนะคะว่าใครก็ตามที่อยู่ในเหมือนท่านคิดไว้แล้วละคนที่จะช่วยท่านอ่ะ อืมถ้าท่านอ่าไม่เข้าใจในเนื้อหาหรือข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ย จะมีคนช่วยท่านอยู่นะไพ่จะบอกประมาณนั้นนะคะ อ่าส่วนตำแหน่งกาลีของคนวันอังคารก็เหมือนที่บอกอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรได้บ้างนะคะ ความน้อยอกน้อยใจความไม่เข้าใจแค่ปรับความเข้าใจกันก็จะดีขึ้นได้ นะคะในในตำแหน่งกาลีนะคะแต่ตำแหน่งมนตรีถ้าพูดในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะอาจจะแปลว่าท่านรอคอยใครบางคนคนรักท่านอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านช่วงนี้อาจไปทำงานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนไป ต่างจังหวัดไปจังหวัดอื่นประเทศอื่นอะไรก็ได้นะคะในเรื่องของความรักใครที่รักกันมานานอาจจะรอกันอยู่ก็ได้แต่ไม่ได้แปลว่าเลิกนะแต่ช่วงนี้อาจจะห่างๆกันนะแต่ใจก็ยังรักกันไม่ได้มีปัญหานะคะในเรื่องของความรักส่วนคนโสดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีใครเข้ามาจริงจัง นะคะในในในปักนี้คนโสดวันอังคารนะไม่มีใครเข้ามาจริงจังอ่าบางบางครั้งท่านก็อาจจะยังไปโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ เอ่อตำแหน่งกาลีเป็นไพ่พระสังฆราชเนี่ยมันสวดมนต์ไหว้พระ นะคะใส่บาตรอย่างเงี้ยนะคะจะดีมากๆมีโอกาสทำสังฆทานก็ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมถือศีลแปด ก็จะดีมากมายนะคะในตำแหน่งกาลีที่เป็นไพ่พระสังฆราชหรือทำบุญโดยการถวายพระประจำวันเกิดของคนวันอังคารพระปางสายญาติก็ได้เหมือนกันนะคะนี่ก็คือการแก้ดวงที่ตำแหน่งกาลีของคนวันอังคารเพื่อให้ท่าน มีโอกาสปังมากขึ้นจากตำแหน่งของพระอาทิตย์ตำแหน่งอายุและก็ตำแหน่งเดชที่เป็นราชาเหรียญตัวตนท่านเป็นเก้าเหรียญนะคะก็ยิ่งจะแบบ ฟูเงินอะมากขึ้นมากขึ้นประมาณนั้นนะคะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ